หนึ่งวิธีเอาชนะโชคชะตา จากหนังสือ สามสิบ วิธีเอาชนะโชคชะตาของอาจารย์บัณฑิต อึ้งรังษีนั่นเองนะคะ วันนี้เป็นวิธีที่สามค่ะ วิธีที่สามหรือกฎข้อที่สามนะคะ รู้จักกฎพ่อและกฎแม่แห่งโชคลาภ โลกนี้เป็นโลกที่อยู่ภายใต้กฎที่แน่นอน กฎเหล่านี้ตายตัว ไม่ยกเว้น คนที่ไม่เข้าใจหรือฝ่าฝืนไม่เคารพกฎเหล่านี้ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ตนเองไม่ต้องการแล้วก็เรียกตนเองว่าโชคร้าย คนที่โชคดีหรือคนที่เคารพและทำตามกฎเหล่านี้ แม้บางครั้งเขาเองอาจจะไม่รู้จักชื่อของกฎเหล่านั้นด้วยซ้ำ หรืออาจจะปฏิบัติตามกฎไปโดยไม่รู้ตัว แล้วก็ได้ผลลัพธ์ตามที่สอดคล้องกับกฎนั้นๆ กฎที่สำคัญที่สุดแห่งโชคลาภมีสองกฎคือ กฎแห่งเหตุและผลคือ The law of Cause and Effect สอง กฎแห่งแรงดึงดูด หรือ The law of Attraction กฎเหล่านี้เป็นกฎตายตัวของโลกเช่นเดียวกับกฎแห่งแรงโน้มถ่วง ซึ่งบังคับให้ใช้ทุกคนไม่ว่าจน รวย เตี้ย สูง ผิวขาว ผิวดำ และเป็นจริงในทุกกรณี ไม่ว่าคุณจะชอบมันหรือไม่ก็ตาม และไม่ว่าคุณจะเชื่อมันหรือไม่ก็ตาม ตามกฎแห่งแรงโน้มถ่วง ถ้ามนุษย์กระโดดจากหน้าต่างตึกสิบชั้น เขาจะต้องตกลงมา ไม่ใช่ลอยขึ้น ไม่มีการยกเว้น กฎพ่อกฎพ่อแม่แห่งโชคลาภก็มีผลแน่นอนอย่างนั้นเหมือนกัน ถ้าคุณเข้าใจและปฏิบัติตามกฎเหล่านี้จนแตกฉานแล้ว คุณอยากจะโชคดีแค่ไหนก็ได้ โลกนี้จะไม่มีข้อจำกัดให้คุณเลย นั้นเป็นกฎข้อที่สามนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครจะติดตามจนครบ สามสิบ กฎ สามสิบ วิธีเอาชนะโชคชะตานี้นะคะ ได้ที่เพจ ครูอ้อชีวิตออกแบบได้นะคะ